Repsol แยกทาง Honda ยุติความสัมพันธ์รัก สามสิบ ปี แบรนด์ไทยสนใจเสียบไหม คนที่ติดตามกีฬาความเร็วอย่าง motogp มาสักพัก ก็น่าจะรู้จักบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเชื้อเพลิงสัญชาติสเปน Repsol กันมาบ้าง เนื่องจากบริษัทรายนี้รับหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีมแข่งโรงงาน Honda ที่สร้างตำนานบนเวทีนี้มามากมายตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี จนเรามักเชื่อมโยงภาพของตัวแข่งค่ายปีกนกเข้ากับสีส้มของบริษัทน้ำมัน แต่ล่าสุดก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่า Repsol จะยุติการสนับสนุนทีมดังกล่าวในปีหน้า เนื่องจากผลงานของทีมในช่วงหลัง วันนี้เราเลยจะชวนทุกคนมาสรุปประวัติศาสตร์ที่พวกเขาสร้างร่วมกันมา ด้วยผลงานของนักแข่งแชมป์โลกมากถึง หก คน Repsol เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีมแข่ง Honda ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยก่อนหน้านั้นทีมโรงงานค่ายปีกนกก็ไม่ได้มีผู้สนับสนุนหลักและลงแข่งด้วยชื่อ Honda ทีม เอช อาร์ ซี แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็มีแชมป์โลกชาวออสเตรเลียอย่างไมเคิลดูฮานและตัวแข่ง เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย แบบ สอง จังหวะอยู่ในทีมตัวเองอยู่แล้ว แต่หลังจากการเข้ามาของ Repsol ดูฮานก็สามารถคว้าแชมป์โลกร่วมกันได้ สี่ สมัย จนภาพลักษณ์ของ Honda และผู้ผลิตน้ำมันสีส้มเริ่มซ้อนทับกันจนแยกไม่ออก ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขาก็ได้อเล็กซ์ คลีเวียขึ้นมาเป็นแชมป์โลกคนใหม่ของทีม รวมถึงยังเป็นแชมป์โลกชาวสเปนคนแรกในประวัติศาสตร์ สมใจบริษัทยักษ์ใหญ่จากสเปน ในปี สองพันสอง ตำนานครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นเมื่อการแข่งขัน World จี พี ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP พร้อมกับเปลี่ยนประเภทของรถแข่งจากแบบ สอง จังหวะไปเป็นแบบ สี่ จังหวะ ซึ่งนักแข่งที่ผงาดขึ้นมาในยุคนี้คือ วาเลนติโน ลอสซี่ แชมป์โลกคนแรกในรายการใหม่ และยังเป็นแชมป์โลกคนสุดท้ายในรายการเก่าอีกด้วย ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่นักแข่งสายเหลืองคนนี้อยู่กับ Repsol Honda พวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์โลกร่วมกันได้ทั้งหมด สอง สมัย แต่หลายปีหลังจากนั้น Repsol Honda ที่แยกทางกับ วาเลนติโน ลอสซี่ ก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ประเภทนักแข่งได้อีกเลย จนกระทั่งปี สองพันหก ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้แบบเกินความคาดคิดกับ นิกกี้ เฮเดน ในสนามสุดท้ายร่วมกับตัวแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งหนึ่ง วี แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ Repsol Honda ห่างหายจากการเป็นแชมป์โลกอีกรอบ ในยุคสมัยที่ตัวแข่งทำการปรับกติกาให้ความจุเครื่องยนต์ลดลงเหลือ แปดร้อย ซีซี แต่พวกเขาก็พุ่งขึ้นมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งในปี สองพันสิบเอ็ด กับชาวออสซี่อีกคนคือ เคซี่ สโตนเนอร์ และตัวแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสอง วี ต่อมาในปี สองพันสิบสาม มาร์ค มาร์เกซ เด็กใหม่ไฟแรงก็ได้ขึ้นมาจับตัวแข่งรุ่นใหม่ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ในลวดลายของทีม Repsol Honda และขึ้นมาเป็นแชมป์โลกทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ลงแข่งขัน ซึ่งนักแข่งคนนี้ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ถึง เจ็ด จาก แปด ฤดูกาลแรกที่ลงแข่งขัน กลายเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดกับ Repsol Honda แน่นอนว่าผู้ผลิตน้ำมันรายนี้ย่อมต้องรักเด็กชาติเดียวกันคนนี้เป็นที่สุด แต่จุดตกต่ำก็เริ่มขึ้นในปี สอ องพันยี่สิบ เมื่อมาร์ค มาเกซประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บไม่สามารถแข่งได้หลายสนามแบบข้ามฤดูกาล ทำให้ผลงานโดยรวมของทีมต้องตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว ความทุลักทุเลนั้นลากยาวไปจนถึงสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เมื่อมาร์ค มาเกซตัดสินใจออกจากทีมของตัวเอง และในการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ Repsol ก็ได้ตัดสินใจลดการสนับสนุนที่มีต่อ Honda ทำให้ตัวแข่งสีส้มที่คุ้นเคย ต้องเปลี่ยนไปใช้ลวดลายแบบปกติของค่ายปีกนก และในที่สุดพวกเขาก็เลือกที่จะถอนการสนับสนุนทั้งหมดที่มีต่อ Honda ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จบตำนานความยิ่งใหญ่ สามสิบ ปี กับตำแหน่งแชมป์ประเภททีม สิบ สมัย และประเภทนักแข่ง สิบห้า สมัยจากนักแข่ง หก คน ซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าผู้สนับสนุนหลักรายถัดไปของค่ายจะเป็นใคร หรือจะมีหรือเปล่า เพราะทาง Honda ก็เป็นถึงผู้ผลิตเครื่องยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องเงินทำทีมแข่งคงไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติไทยรายไหน สนใจเสียบตำแหน่งที่ว่างไปหรือไม่ เราเลยอยากชวนทุกคนมาคุยกัน ว่าถ้าบริษัทสัญชาติไทยสักรายจะเข้ามาสนับสนุนทีมโรงงาน Honda บริษัทดังกล่าวควรจะเป็นบริษัทอะไร หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย